ถ้ารอแบบว่าให้พร้อมเนี่ยมันไม่ได้ทำพอดีนะ ผมจะมาแนะนำแนวทางของการทำนายหน้า TikTok คำถามคลาสสิกเลยสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าจะเริ่มต้นยังไงอ่ะ ไป EP ที่ 1 กันนะครับ เริ่มต้นที่ ให้แบบคิดแล้วทำเลยนะครับ ไปทำให้มีผู้ติดตาม 1,000 คนก่อน ทำยังไง ทำคอนเทนต์ที่เรา ถนัด ทำคอนเทนต์ที่เราทำได้ทุกวัน ทำคอนเทนต์ที่เราชอบและรักมันทำคอนเทนต์ที่มันมีประโยชน์แป๊บเดียวมันจะได้ 1,000 ผู้ติดตาม อันเนี้ย ขั้นตอนที่ 1 มันถึงจะปักตะกร้าได้ โอเคไหม นี่คือใครที่แบบอยากเป็นนายหน้า อยากมีรายได้เสริม อยากทำ TikTok เนี่ยที่ผมตั้งใจเนี่ย ผมถือแบบเอ็นไปเอ็นมาเนี่ย คือผมไม่รอให้พร้อม เหมือนกับตอนทำ YouTube เงี้ย ผมก็จะรอนู่นรอนี่รอนั่นเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น ผมคิดว่าไม่ต้องรอแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เวลาเรารอไปมันมีข้ออ้างอยู่เสมอเสมอจริง ๆ แล้วเราทำคลิปให้มันดีให้มันเวอร์ให้มัน perfect ทั้งมีไมค์ทั้งมีแสง ทั้งมีฉากทั้งการตัดต่ออย่างดีเลยทำได้หมด เราทำได้หมด แต่เวลาเรามีจำกัด เราต้องเลือกจัดสรรเวลาของเรา ถ้าเราจะทำแบบนั้นให้มันได้หมดทั้งหมดเลยเนี่ย มันเลือกไม่ได้ สุดท้ายแล้วเนี่ย เราเองเนี่ย ก็จะไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำสักทีหนึ่ง ผมผัดวันประกันพรุ่งแบบนี้กับ YouTube มานานแล้ว เพราะผมคิดว่าในคลิปที่ผมจะทำสอนเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องนั่งตัดต่ออย่างดี เดี๋ยวผมจะต้องทำแปะทำภาพอะไรให้มันดี แต่โลกมันเปลี่ยนไปครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย การเรียนอย่างหนึ่งหรือการฟังอย่างหนึ่งเนี่ย จริง ๆ แล้วแค่ฟังจริงๆแล้วมันก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะ ผมอาจจะทำคลิปไม่สวยนะตอนนี้เนื้อหาแบบไม่มีการตัดต่อเลย สั่นไปสั่นมานะครับ แต่ในเนื้อหาและสาระที่ผมพูดเนี่ย ลองฟังดูดีๆนะครับ มันมีประโยชน์อยู่ นี่คือ EP ที่ 1สำหรับคนที่จะเป็นนายหน้า TikTok เปิดบัญชี TikTok ทำเลยครับนะแค่นี้เอง